เอาละ ก่อนจะร่วมรับประทานอาหารกันแล้วก็อยากได้ยินคำขวัญประจำค่ายนี้เหลือเกิน ทุกคนยังจำได้ใช่ไหม จำได้ไหม
ได้
นั้นท่องคำขวัญมาปฏิบัติ
ค่ายนี้น่าอยู่ ผู้กองติ๊ก หล่อมาก
ขอบคุณครับ เรื่องจริง
นี่ผู้กองปุ
อะไร
นี่มันอะไรครับเนี่ยนี่มันเศษอาหารชัดๆเลยครับแล้วให้พวกผมกินเนี่ย นี่ผมมาเข้าค่ายครับไม่ได้มาติดคุกนะฮะ
มีอะไรนักเหรอ
ก็ดูดิครับ นี่มันเศษอาหารนี่ผมไม่ใช่วัวใช่ควายนะครับจะได้มากินพืชกินผัก
ทหารทุกคนก็กินอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครบ่นเลยเลยฮะ
โอ้ยผู้กองครับคือพวกผมไม่ใช่ทหารนะครับ และอีกอย่างเนี่ย ที่พวกผมมาค่ายเนี้ยพ่อแม่ผมเสียตังค์มาครับอย่างน้อยก็ทำของดีๆอร่อยๆให้กินหน่อยดิครับผู้กอง
อ๋อ บ่นบ้านมีตังค์ว่างั้น เขาพี่ในน้อยจะปัญญานี่ทำไมทหารจะปัญหาไงเราอะฮะ เอาละได้ มีใครอยากกินอาหารอร่อยบ้างไหมยกมือขึ้น
ผมผมเอง
ได้เลย
นี่ไม่อยากกินของอร่อยๆหรือไงทำไมไม่ยกมือเร็ว
โอ้ฉันเห็นที่คอนเน็กโดนแล้วเนี่ย ขอบายดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้ได้ยังไงเล่า เราจะทิ้งเพื่อนไปกินอาหารไม่อร่อยอยู่คนเดียวได้ยังไงมาโธ่ มันต้องกินอร่อยๆด้วยกันทั้งหมดเลยเนาะเอาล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 ะอ่าทุกคน ลุกขึ้น
เห็นป้าบอกแล้ว
ฉันว่าแปลกๆอ่ะ
อุ้ยพูดมากจริงเลย
แล้ววิ่งรอบโรงอาหารสิบรอบปฏิบัติ ได้ยินไหม
ไหม
ฮะ ไปปฏิบัติสิบรอบโรงอาหารไป
ขอขอใบอ่อนๆใบอ่อนๆได้ปะ
นี่มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แกลองมาวิ่งเหนื่อยๆแบบพวกฉันบ้างป่ะ กินขี้ดินยังอร่อยเลย
คอนเน็กนายยังโชคดีนะไม่ต้องไปวิ่งแบบพวกฉันน่ะ เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิววิ่งจนขาจะหลุดอยู่แล้ว
โชคดีอะไรกันล่ะน้ำขิง ฉันไม่นอนในเต็นท์น่ะร้อนจะตาย
เฮ้ยทำไมมันโหดร้ายจังวะ
ก็นายไปโกหกเขาเองดิ
เออช่างมันเถอะฉันผิดเองแหละที่ฉันไปโกหกเขาอะ
โกหกมันก็เรื่องหนึ่ง แต่มาลงโทษหนักแบบเนี้ย ไม่โรคจิตทำไม่ได้นะเว้ย
จริงด้วยมังกรพูดถูกพูดถูก นี่ปักเป้าฉันถามจริงนะแล้วนายจะเอาไงต่ออะ
ฉันจะหนีกลับบ้าน คืนนี้ ฉันจะไปคนเดียว นี่ไม่บอกใครด้วยเอาไว้ค่ายนี้มันป่วนไปเลยแล้วจะไม่กลับมาที่นี่อีกเว้ย รับรองเลยนะว่าผู้กองหน้าปุ๋ย โดนเด้งแน่
นี่ปักเป้าพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้ว
ดีจังพร้อมแล้วนะ
นี่เธอไปกับเขาด้วยเหรอ
ไม่ได้ไป ฉันมาห้ามเฉยๆอ่ะ นี่พวกนายอย่าไปกันเลยนะมันอันตราย ฉันว่า ไม่ไปอ่ะดีแล้วนี่อีกอย่างนะรู้ว่ากลับบ้านทางไหนอ่ะมาตั้งไกล
อ้าวอ้าวอ้าวโธ่ ไม่รู้ อ้าวทำไมอ่ะมันจะไปยากอะไรฮะเดี๋ยวพอเราหนีไปได้ใช่ไหมเราเดินไปเรื่อยๆพอเจอรถเราก็โบกรถกลับกรุงเทพไง
มันง่ายอย่างที่นายคิดเหรอโบกรถอ่ะฉันเคยโบกมาแล้ว ขืนนายไปโบกแล้วเจอโจรเข้าอ่ะจะทำยังไง
เออแต่ยังไงก็ช่างเหอะ ดีจังไปฉันก็ไปเว้ย
เออ
หยุดเลยใครอยากไป ใครหน้าไหนก็ห้ามไปจากที่นี่ก่อนฉันเว้ยฉันไม่อยู่แล้วไอ้ค่ายนรกเนี่ย
แล้วพี่จะไปไหน
ก็ไปจากไอ้หน้าปวกหัวเกรียนเหม็นเขียวเนี่ยเด็ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร จะไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำครับ
อืม ได้ แม่ อยากล้างห้องน้ำก็ไม่บอก ทีหลังอะนะไม่ต้องลงทุนหนีหรอก ซาซาไปเร็ว
เก่งจังเลย กระเด็กเนี่ยเห็นเก่งจังเลยนะฮะ เก่งจังยังไม่ออกไปรบเลยล่ะ
นี่ปักเป้า นายไปว่าเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ ก็ถ้าเขาเก่งจริงเนี่ยป่านนี้เนี่ยนะเขาก็คงออกไปรบแบบพวกที่ทหารจริงๆเขาทำกันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่มายืนลอยหน้าลอยตาอยู่ตรงนี้หรอก
มันจะพูดมากไปแล้วนะดีจัง
ใครบอกฉันไม่เคยไปรบ ตอนฉันรบอยู่โฮจิมินห์นะพวกเธอเธอเธอ ยังเป็นเด็กแบเบาะอยู่ด้วยซ้ำตอนนั้นฉันโดนกับระเบิดนะแขนฉันหลุดขาดห้อยต้องเต้งต้องเต้ง ฉันต้องเก็บแขนฉันเนี่ยไปแช่ช่องฟิตแล้วรอหมอมาเย็บให้ แล้วพวกเธอทำอะไรอยู่ฮะ ร้องโอดโอยความลำบากเล็กน้อยแค่นี้เองเหรอ เธอรู้ไหม ว่าคนที่เขาเสียสละชีวิตอยู่ชายแดนน่ะ เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเขารู้ว่าคนข้างหลังน่ะดูถูกเหยียดหยามเขาขนาดนี้
พวกเราไปดูถูกเขาตอนไหนคะ
ตอนไหนตอนนี้ไงตอนนี้ไง เธอรู้ไหมว่าพวกทหารน่ะ เขาฝึกลำบากมากกว่าพวกเธอร้อยเท่าพันเท่า ก็เพื่อต้องการปกป้องอธิปไตยและประเทศชาติ แต่ถ้าเขารู้ว่าคนที่อยู่ข้างหลังที่เขาปกป้องนั้นน่ะ อ่อนแอ เหยาะแยะยวบยาบขี้ขลาดไม่อดทน ไม่พอใจก็หนีอ่ะ มันคุ้มไหมกับที่เขาต้องเสียชีวิตไปปกป้องพวกเธอ มันคุ้มไหม ใช่ไหม ตอบ
ครับครับ
ค่ะ
ดัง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 ทำเหมือนคน ไม่มีแรงกันเลยเอาไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ดีมาก ล้างต่อไปนะ ล้างต่อไป แล้วแปรงอ่ะเก็บไว้ใช้พรุ่งนี้ต่อด้วย จำไว้ ให้สะอาดนะเดี๋ยวเข้ามาอาบ
โอ้ย นึกว่ากลัวหรือไงฮะไม่กลัวหรอก โธ่ไม่กลัวหรอกเว้ย
อะไรอะไร
อุ้ย
กลัวอะไรกลัวอะไร
กลัว กลัวกลัวกลัวไม่สะอาดต่างหากครับ
ถ้าได้ยินเสียงแอะอีกนิดเดียวแล้วก็ฉันจะเอาคางแกจุ่มโถส้วมนะ จำไว้รู้เปล่า ใครย้ายประตูวะ เรียบร้อยทำดี
จริงๆเขาพูดถูกนะขนาดแค่นี้พวกนายหนีเลยยังมีหน้าไปว่าเขาอีก